โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Monster Strike ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสาร Monster Strike เข้าสู่ part ที่ สิบเอ็ด แล้ววันเองนะครับผมเนาะก็เรากลับมาอีกครั้งสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Monster Strike เองนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ Monster Strike ของเราได้มีการประกาศ collabo ใหม่แล้ววันเองนะครับผมเนาะซึ่ง collabo ในประจำเดือนมีนาเนี้ยต้องพูดเลยนะครับว่าเป็น collabo ที่แบบเชี่ยไม่นึกว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มา co เว้ยซึ่งพูดตรงๆเลยนะครับว่า collabo มาในนะที่นะเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ไม่เก่ามาก ครับผมอยู่ประมาณช่วงปี สองพัน เท่าไหร่ สองพันสิบ ขึ้นไปอ่ะนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าแน่นอน <laughs> ซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้หลายคนน่าจะเห็นที่ในรูปปกแล้วเนาะว่า collabo ของ Monster Strike รอบนี้คือเรื่องอะไรแต่ว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยเราทำเป็นยังไม่รู้ไม่ชี้แล้วกันเนาะว่า collabo ใหม่ที่มานี้คืออะไรแน่นอนเดี๋ยวแน่นอนนะครับว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเกี่ยวกับอัปเดต collabo ใหม่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยอะไรนิดหน่อยแล้วกันเนาะก็สำหรับ collabo ที่แล้วมีชื่อว่าสลาม part สองใช่ไหมก็ถามว่าผมเปิดได้ใครไหมก็เปิดได้อยู่คนหนึ่งก็คือที่มีชื่อว่าน้องมิริมจังก็เปิดได้มิริมประมาณสองตัวซึ่งสองตัวอีกแล้วซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าทำไมบาง collabo บอนไตมันเล่นแบบมันเล่นกับผมแบบนี้คือบางตัวละครมันออกสองตัวให้ คุณเข้าใจใช่ปะคือปกติของของของคนอื่นคือแบบเขาออกตัวเดียวแล้วก็อีกออกอีกตัวหนึ่งแต่สำหรับผมก็คือ ไม่รู้ทำไมมันชอบออกตัวซ้ำๆให้ซึ่งรอบนี้สลามผมก็โดนอีกแล้ว ครับผมก็โดนอีกแล้ว collabo ล่าสุดจำได้มัน collabo ที่มีชื่อว่าเรียวกันใช่ไหมเรียวกันผมก็ได้ใครวะ อ่า มิสกะปะเออมิสกะได้มิสกะสองตัว ซึ่งแบบ what <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอแต่ถามว่าผมเกลียดไหมการที่ได้สองตัวก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วก็ได้สองตัวไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเก็บไว้เป็นคอลเลกชันอีกตัวหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมเนาะก็รออัพร่างแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมที่แน่ก็คือตอนที่บอกเราได้มิริมาสองตัวก็ตอนแรกเราได้จากเปิดปกติแล้วก็ตัวที่สองผมได้จากที่มันเป็นลูกแก้วดาวลุงที่อยู่ดีเปิดได้แบบงงๆเลยนะครับผมเนาะก็หลักๆ collabo ที่แล้วก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมจริงๆใจจริงต้องพูดเลยนะครับว่าใจจริงอยากได้ริมูรุมากเพราะว่า artwork ตอนอัพร่างใหม่เย็ดเคโคตรสวยมากแต่ก็ตามสภาพครับ <laughs> ไม่ออก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ออกไม่เป็นไรก็ผมไม่ออกไม่เป็นไรก็ อ่าเอาไว้โอกาสหน้าที่เขา collabo สลามอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มเกี่ยวกับข่าวสารใหม่ก็คือนี่ครับตอนนี้ทางช่องผมเนี่ยคาดว่าน่าจะได้ทำคลิปเปิดกาชา Monster Strike อย่างเป็นทางการแล้วเองนะครับผมเนาะซึ่งเหตุผลหลักที่ผมกลับมา comeback ทำคลิปเปิดคาเปิดกาชา Monster Strike ตรงที่ว่าคือปกติเนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าเวลาผมจะเปิดกาชา Monster Strike ทั้งตู้ปกติหรือว่า collabo เนี่ยผมเนี่ยจะทำการ live stream ใช่ไหม live stream เปิดกาชาว่าเฮ้ยเราจะมาเปิด collabo นี่นะ collabo นี่นะถามว่าทำไมถึงผมกลับมา comeback comeback ทำคลิปวิดีโอง่ายๆฮะก็คือคนดู live stream ผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีมันมีแค่ หนึ่งสอง คนเองเต็มที่ก็คือเต็มที่นะคนดูสองคนเองช่วงเนี้ย คืออันอันอันนี้เรื่องจริงนะฮะช่วงนี้คือช่วงนี้คือจริงๆเวลาผม live stream มอนไตคนดูสูงสุดแค่สองคนสามคนเองซึ่งแบบมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบโอ้ยคนดูเยอะมากแน่นอนนะครับว่าในคลิปกาชาล่าสุด part ที่สองเนี่ยผมก็ได้นั่งประชาสัมพันธ์แล้วนะครับว่าเออหลังจากเนี้ยเราจะไม่ live stream มอนไตแล้วนะเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอแทนซึ่งมันมีข้อดีอยู่นะคือ ไม่ต้อง setting อะไรเยอะแค่เปิดมือถือแล้วก็อัดคลิปอัดคลิปเสร็จตัดต่อตัดต่อเสร็จปุ๊บลงในช่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบ live stream อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดเรา live stream เดี๋ยวมันเสียเวลาส่วนด่านอื่นๆเดี๋ยวค่อยฟาร์มย้อนหลังเอา นะเพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปกาชา part ที่สองคือหลังจากนี้ Monster Strike เราจะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบยาวๆเลยกันแล้วกันนะจ๊ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ collabo ใหม่แล้วกันซึ่งตามที่บอกครับไม่นึกไม่ฝันว่ามอนไตเนี่ยเขาจะเอาเรื่องนี้มาแล้วก็เรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ค่อนข้างเก่าแต่ไม่เก่ามากซึ่ง collabo ใหม่ของมอนไต ที่มาใหม่นั่นก็คืออนิเมะที่มีชื่อว่า Code Geass เองนะครับอ่า ก็ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือ collabo ใหม่ที่มามีอนิเมะที่มีชื่อว่า Code Geass นะครับผมซึ่งแบบเฮ้ยเหวอจริงคือไม่นึกว่ามอนไทเขาจะเล่นแบบนี้เว้ยนะครับผมเนาะก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าเป็นอนิเมะหนึ่งที่สนุกใช้ได้เลยนะมีทั้งหมดประมาณผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ภาคประมาณสี่ภาคมาไม่แน่ใจรู้แค่ว่า collabo ของมอนไทที่เอามาในนะที่เนี้ยไอ้ Code Geass ภาคเนี้ยน่าจะเป็นภาคล่าสุดเลยนะผมไม่ไม่ไม่ใช่ภาค spin ไม่ไม่ใช่ภาคอ่าไม่ใช่ภาค spin-off นะไอ้ภาค spin-off เราเราไม่นับเรานับภาคที่เป็นภาคจักรวาลหลักของอ่าลูลูสดีกว่า นะครับผมเนาะก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าตอนเห็นเขาประกาศโคเย็ดเคกูเหวอจริงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับ collabo ของ Code Geass รอบนี้มีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนนะครับว่า collabo Code Geass ต้องบอกเลยนะครับว่าเพิ่งมาครั้งแรกของ Monster Strike เลยเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากกลับมาเล่นเพราะ Code Geass ก็กลับมาเล่นกันได้เลยแล้วกันนะจ๊ะอ่ะโอเคนี่คือหน้าตาตัวละครทั้งหมดที่เขามานะจ๊ะ ประมาณนี้เลยเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อตัวละครดีกว่านะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาชื่ออะไรแล้วก็เป็นดาวอะไรบ้างอ่ะเริ่มมาแต่ตัวละครธาตุไฟครับผมมีชื่อว่าคาเลนโคซึกินะผมนี่คาเลนโคซึกินะครับผมแล้วก็ต่อมาตัวละครธาตุน้ำมีชื่อว่า ซูซากิ คุริริกินะผมหรือว่าน้องชายของอ่าลูลูอ่าลูลูสใช่ปะ น้องชายของลูลูสนะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่เหมือนจะแต่แต่เหมือนจำได้ว่าเหมือนจะเป็นน้องชายมั้งเออเป็นน้องชายของลูลูสนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวละครสี่ดาวที่เป็นธาตุไม้มีชื่อว่า เคียวชิโร่ ไทโดนะครับผมนี่ตัวนี้นะจ๊ะ ธาตุไม้แล้วก็ต่อมาสี่ดาวธาตุแสงมีชื่อว่า โลเหรอโลโล เลมเปอร์รูชนะครับผมนี่ แล้วก็ตัวละครเอกของเราธาตุมืดครับผมลูลูชแรมเพจอ่านี่ตัวละครหลักของเรานะผมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในบรรดาเรื่อง Code Geass เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมผมจำได้แค่ตัวละครตัวเดียวก็คือไอ้เจ้าชื่อลูนี่แหละเพราะว่า ผมจำหน้ามันได้เพราะว่ามันมันมันชื่อลูลูชนั่นแหละ <laughs> คือพูดตรงๆเลยครับว่าตัวละครมีตั้งเยอะตั้งแต่กูจำแค่ตัวเอกกูจำได้แค่ตัวเอกคนเดียวคือชื่อว่าลูลูชนะครับผมเนาะอ่ะเราๆประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับ collabo ระหว่างมอนไต X Code Geass จะมาในวันที่ สิบห้า มีนานี้เวลา สิบโมงเช้าบ้านเราจนถึงวันที่ สอง เมษายนเวลา เก้าโมงห้าสิบเก้า บ้านเราเองนะครับผมเนาะก็ collabo จะมาในวันเสาร์นี้ตอน สิบโมงเช้านะจ๊ะก็แน่นอนนะครับว่าพอตู้มาปุ๊บเดี๋ยวทำเป็นคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันเนาะแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ทางผมเนี่ยเตรียมเพชรแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าก็น่าจะเปิดได้ประมาณสักสาม rotation นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะผมแล้วก็ต่อมาในตู้กาชานี้มีอีโมจิในตู้กาชาด้วยก็จะเป็นการสุ่มนั่นเองก็มีสติกเกอร์ ประมาณทั้งสิบแบบใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้ประมาณเก้าประมาณเก้าสติกเกอร์นะครับผมเนาะก็มันเป็นการสุ่มนะจ๊ะก็ได้ใครก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะผมเนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่เจ้าลูลุชนะกันนะครับผมเนาะอันนี้คือ ก่อนอัพหลังอัพนะครับผม ก่อนอัพหลังอัพ ก่อนอัพหลังอัพซึ่งพูดตรงๆเลยนะครับว่า Artwork ของโค้ชเกียร์สวยมาก นะผมดูดิ อันนี้น้องชาย เนี่ยพูดตรงผมผมอวยคนนี้มากเลยว่ะ ธรรมดาเรื่องเนี้ยจริงๆอวยที่ผมอวยสุดก็น่าจะเป็นน้องน้องซีซีอ่ะเออน้องน้องซีซีน่าจะอวยสุดแล้วตามมาด้วยคนนี้แหละที่แบบ อวยรองลงมาเพราะว่ามันช่างแบบน่ารักแล้วก็ใหญ่ใช้ได้เลย นะครับผมเนาะเออก็ไม่รู้ว่าตอนที่ผมเปิดที่ผมจะได้ใครอันนี้ก็ต้องมารอรู้อีกทีนึง นะผมอ่าแล้วก็ตัวสีดำจะแล้วก็จากตัวสีดำไปท่าดาวก็อันนี้คือ ก่อนอัพหลังอัพก่อนอัพหลังอัพแล้วก็ต่อมาครับผมนี่ฮะ ตัวละครเติมแม่มดซีซีนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าคือสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยการเติมเป็นเรื่องปกติแน่นอนนะครับว่าคนไทยก็ใครที่อยากเติมก็เติมกันได้เลยต้องบอกเลยนะครับว่า art คือสวยมาก นะผมสำหรับเจ้าน้องซีซี นะครับผมจริงๆน่าจะมาเป็นกาชาเนาะแต่ก็อ่ะตามนั้นครับมาเป็นตัวสายเติมก็ตัวละครก็น่าจะเก่งแหละ นะครับผมเนาะอ่ะตัวละครกาชาหลักก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตัวละครเติมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเนาะ ต่อมาตัวละต่อมาตัวละครอีเวนต์ก็จะมีเจ้า อ่า ฮิสติมนะครับผมนี่นะเป็นหกดาวนะครับผมต่อมา อ่า วัน วินวินไซนะครับผมวินไซ ต่อมา ไว้ไว้เบียร์นี่ไว้เบียร์ แล้วก็เอ่อ ก็อดวานนะครับ ปิดท้ายด้วยเจ๊คนนี้ผมก็อวยเหมือนกัน นะผมมีชื่อว่าอะไรนะเจ้าหญิงองค์ที่สอง คอเนเลีย ลี ลีบิเดนเนีย <laughs> บีบีลีเดนบีลีเดนเนียเออบีลีเดนเนียนะครับผมเนาะก็ตัวละครที่เป็นอีเวนต์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ต่อมาเปิดเผยตัวละครบอสแรกแล้วไปที่เรียบร้อยเองครับผมก็มีชื่อว่า อ่าหลิงหลิงซิงคอใช่ปะหลิงซิงเคอร์นะผมเป็นบอสท่าแสงใช่ไหมเออก็รอดูแล้วกันนะครับว่าตัวละครไหนบางทีมีเล่นได้ซึ่งสลับด่านบอสจะมาในวันที่เท่าไหร่นะถ้าเจอไม่ผิดสิบเจ็ดดีใช่ไหมเขาบอกอยู่ ใช่ไหมด่านบอสเขาบอกนี่ไงมาสิบเจ็ดดีประมาณห้าโมงเย็นบ้านเราก็ รอดูแล้วกันนะครับว่าตัวละครไหนบ้างมีเล่นได้ซึ่งตามที่บอกนะก็คือช่วงนี้บอสหนึ่งนี้เล่นง่ายมากเลยยกเว้นบอสสองที่อ่าต้องเน้นฝีมือนิดนึงต่อมาอันนี้คือหน้าตากิจกรรมก็เหมือนจะให้เราทำ quest อะไรนั่นนี่ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นตาม step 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 เนาะก็ยิ่งทำก็ยิ่งได้ของเยอะนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ไม่รู้ว่า quest ยากหรือเปล่าก็รอดูแล้วกันนะผมแน่นอนนะครับว่าในกิจกรรมนี้ก็มีตัวฟรีแจกเช่นกันนั่นเองก็มีชื่อว่าอัศวินดำหกคนนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นธาตุมืดหกดาวนะครับผมอันนี้คือตัวฟรีจากกิจกรรมนะจ๊ะ เออแล้วก็มีของแจกด้วยนะก็จะมีอ่าสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็พร้อมกับเหรียญตรานั่นเองนะครับผมเนาะส่วนอันนี้คือภารกิจที่เขาให้ทำเอ่อส่วนอันนี้คือภารกิจที่อ่าเขาให้ทำนะครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวแจกฟรีที่ได้มาจากการล็อกอินนะครับผมแล้วก็รวมถึงสติกเกอร์ของเจ้าลูลูชนั่นเองนะครับผมเนาะนี่ เรียกได้ว่าภาพสวยมากนะผมภาพภาพ artwork สวยมากนะผมสำหรับตัวฟรี นั่นเองนะครับผมเนาะนี่เขาก็บอกเรียบร้อยนะครับว่าเออเขาแจกอะไรบ้างนะจ๊ะ เออนะครับผมแล้วก็ระหว่างนั้นก็คือมีแจกลูกแก้วด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะ ซึ่งผมเดาว่า เขาคงไม่น่าแจกแค่ login หรอกคือตัวที่เหลือเนี่ยน่าจะมีแจก ในกิจกรรมบ้างนั่นแหละ ก็รอดูอีกทีหนึ่งนะกันนะครับผมเนาะ โอเคก็หลักๆก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะผมสำหรับ collabo เจ้า Code Geass นะผมก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่นึกว่าอยู่ดีเขาก็ประกาศ co แน่นอนนะครับว่าส่วนตัวนี่ก็เหมือนเดิมคือผมไม่ได้คาดหวังใครเป็นพิเศษนะถ้าเกิดเขาอยากให้ตัวละครไหนกับเราก็รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ส่วนตัวถ้าเลือกได้ก็ อยากได้ตัวนี้อันดับหนึ่งแล้วก็น้องชายอันดับสองแล้วก็ลูลูชอันดับสาม นะจ๊ะเอาความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยแต่ถ้าเกิดเอาความเก่งนี่ลูลูชที่นั่นน่าจะเก่งสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ รอดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนั่นเองนะจ๊ะผมเนาะอ่ะแล้วก็มีประขอแล้วก็ขอมีประกาศอะไรเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะผมเนาะพอดีผมยังไม่ได้ส่งเลยแป๊บหนึ่งนะ ลืมส่ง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 ก็คืออ่าปิดท้ายด้วยประกาศอัพร่างกันแล้วกัน นั่นเองนะครับผมเนาะ เออ ซึ่งเขาประกาศอัพร่างประมาณสองตัว นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปิดหน้า Discord ให้แล้วกันนะครับผมเนาะ นี่นี่นี่กำลังกำลังกำลังอัปเดตเลยแป๊บหนึ่ง <laughs> ลืม ลืมลงรูปนะจ๊ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมลืมลงรูปเลย เออผมลืมลงผมลืมผมลืมผมลืม อัปเดตเพลินไปหน่อย เออ นี่นะครับผมสองตัวนี้นะจ๊ะที่ได้อัพร่างนะครับผมก็จะมีตัวนี้ จะได้อัพร่างเป็นตัวนี้ความสามารถก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ ที่ได้อัพร่างเป็นตัวนี้ นะครับอ่ะแล้วก็นี่ความสามารถประมาณนี้เองนะครับผมเนาะ โอเค ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทั้งสองตัวนี้จะอัพร่างในวันที่สิบแปดมีนานี้ตอนสิบโมงเช้าบ้านเราเองนะครับผมเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Monster Strike Part ที่ สิบเอ็ด ก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่า collabo นี้มีอะไรบ้างก็ขออภัยที่คลิปนี้อาจจะมีการพูดผิดลิ้นพันบ้างก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกัน ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังเล่นอยู่ก็เล่นต่อไปแต่ใครที่เลิกเล่นแล้วก็อยากกลับมาเล่นก็กลับมาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคนั้นก็ไปแล้วผม see you again next time goodbye ครับผม bye ครับ see you.